สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่เวลาของรายการ RMUTP Update นะคะกลับมาอัปเดตเรื่องราวร้อนๆที่น่าสนใจในรอบรั้วของมทรพระนครกันนะคะว่าในช่วงนี้นะคะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะพร้อมกับรายการของเรานะคะที่สามารถรับฟังได้ผ่านทั้งสามช่องทางในการติดตามรับฟังค่ะ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะคุณผู้ฟังใช้คำค้นว่า RMUTP Live นะคะก็จะมีการอัปเดตรายการต่างๆให้ติดตามรับฟังกันทุกวันเลยผ่านทั้งสองช่องทางนี้สามารถมาพูดคุยเสนอแนะรายการติชมรายการต่างๆของสถานีวิทยุออนไลน์ของเรากันได้และอีกหนึ่งช่องทางผ่านทางเว็บไซต์ ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็สามารถติดตามรับฟังกันได้เช่นเดียวกันนะคะแต่หลักๆเลยเนี่ยถ้าง่ายที่สุดคุณผู้ฟังก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ YouTube กันได้เลยก็จะสะดวกในการรับฟังมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครเราสำหรับในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือเดือนกันยายนใช่ไหมคะแน่นอนว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณนะคะของหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งทางมทรพระนครของเราก็เช่นเดียวกันค่ะก็ในทุกๆปีนะคะก็จะมีผู้เกษียณอายุราชการกันในเดือนกันยายนนี้ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะทางมทรพระนครก็อีกเช่นเคยนะคะได้มีการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับในปีนี้นะคะจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างจัดขึ้นเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลของมทรพระนครนะคะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่างที่ฝนบอกคุณผู้ฟังไว้นะคะว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลของมทรพระนครเรานะคะวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะคุณชวริตสุขรักนะคะผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลของมทรพระนครก็อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะผอ.เคค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานวันเกษียณอายุราชการนะคะซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีราชการกันแล้วก็จะมีการจัดงานแบบนี้ขึ้นทุกปีเลยแต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากให้ท่านผอ.นะคะพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการก่อนนะคะว่ามีความเป็นมาหรือว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมเอ่อมหาวิทยาลัยนะครับก็อ่าในในทุกปีงบประมาณเนี่ยก็จะมีการจัดงานเกษียณอายุราชการในทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
สำหรับการการจัดงานเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้เนี่ยนะครับมหาลัยก็ได้ใช้ชื่องานตรงนี้ว่าร้อยรักดวงใจสายใยผูกพันวันเกษียณอันภาคภูมินะครับ
ค่ะ
ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คืออ่าเป็นการจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรตินะครับให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเลยนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับมาด้วยความอุตสาหะวิริยะนะครับซึ่งอุทิศเวลาให้แก่งานราชการของมหาวิทยาลัยจนครบวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับในปีนี้ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทางมทรพระนครเรานะคะ มีผู้เกษียณอายุราชการกี่ท่านนะคะ แล้วก็เป็นท่านใดบ้างคะ
ครับผมเอ่อในปีนี้นะครับผู้เกษียณอายุราชการของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านนะครับผมขอแยกเป็นประเทศประเภทละกันนะครับ
อืม ได้ค่ะ
อ่าแยกเป็นประเภทนะครับอ่าประเภทที่เป็นของกลุ่มอ่าข้าราชการนะครับมีทั้งหมด สิบเก้า ท่านนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับมีหนึ่งท่านนะครับแล้วก็กลุ่มของพนักงานพนักงานราชการเนี่ยมีหนึ่งท่านนะครับแล้วก็ลูกจ้างประจำเนี่ยมีสี่นะครับรวมทั้งหมดก็คือ
อืม
ยี่สิบห้า ท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ค่ะ แล้วในงานปีนี้ล่ะคะ จัดขึ้นเมื่อไหร่ จัดที่ไหน แล้วก็กิจกรรมในงานมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับเอ่อการจัดงานเกษียณในปีนี้นะครับก็กำหนดจัดงานในวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองห้าหกห้า นี้นะครับ
ค่ะ
จัดที่ห้องประชุมมงคลอาภาสามอาคารมงคลอาภาชั้นสามของคณะบริหารธุรกิจนะครับโดยพิธีเนี่ยก็จะมีกันเริ่มตั้งแต่
อืม
เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับก็จะมีการจัดงานพิธีสงฆ์ก่อนนะครับเมื่อพิธีสงฆ์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะต่อด้วยพิธีการมอบโล่เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการนะครับซึ่งในในกิจกรรมในวันดังกล่าวเนี่ยก็จะมีต่อด้วยการบรรยายในโครงการสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในการปฏิบัติงานให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการและก็บุคลากรทุกท่านที่เข้าร่วมงานได้รับฟังกันด้วยนะครับในในกลุ่ม
ค่ะ อืม
กิจกรรมในวันนั้นก็จะประมาณครึ่งวันนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการแสดงอะไรนะครับเพื่อให้บรรยากาศของงานมีความสุขนะครับในในส่วนตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่อา อ่า เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีมุ่งมั่นอุตสาหะในการทำงานมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้วอะค่ะ ทางมทรพระนครเรามีการมอบหรือว่าให้สิทธิสวัสดิการอะไรบ้างคะกับผู้ที่เกษียณอายุราชการนะคะ
ครับ ในกรณีของสิทธิสวัสดิการต่างๆนะครับ นอกเหนือจากสวัสดิการที่ผู้เกษียณอายุราชการเนี่ยจะได้รับตามสิทธิ์ของบุคลากรแต่ละประเภท ของแต่ละท่านแล้วนะครับ เช่นบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือประกันสังคมแล้วเนี่ย ในส่วนผู้เกษียณอายุราชการเนี่ยก็ยังได้รับสิทธิ์ในการสมัครเข้าเป็นสมาชิกชมรมมทรพระนครอาวุโสนะครับเพื่อรับประโยชน์จากกิจกรรมของชมรมนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อรับข่าวสารและบริการอื่นๆนะครับ ซึ่งสิทธิ์และบริการของชมรมเนี่ยที่มหาลัยได้จัดให้อ่ะเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ การได้รับสิทธิ์ในการ สมัครทำประกันอุบัติเหตุในราคาพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในในเรื่องของการได้เข้าร่วมชมรมมทรพระนครอาวุโสครับ
อืม แล้วกิจกรรมล่ะคะ กิจกรรมเด่นๆของผู้ที่เข้าร่วมชมรมมทรพระนครอาวุโสมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ เพราะว่าอาจจะเข้าใจแบบหลังเกษียณอายุราชการไปอาจจะแบบช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกเหงาบ้าง กิจกรรมของชมรมนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับในในชมรมมทรพระนครอาวุโสเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของกรรมการดำเนินการชมรมเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของทุกท่านมาเลือกกิจกรรมที่ เหมือนกับสมาชิกเนี่ยร้องขอมาเพื่อให้เพื่อให้จัดกิจกรรม ส่วนกิจกรรมที่มีเนี่ยที่ที่เราเคยจัดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมการไหว้พระขอพร อันนี้เป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็ไปในแต่ละที่ในวัดต่างๆที่มีความสำคัญหรือว่าสมาชิกร้องขอให้ให้ไปนะครับ
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมในเรื่องของการทำสมาธินะครับ แล้วก็มีการ กิจกรรมการกราบสักการะนะครับ ในส่วนของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมที่เป็นองค์ความรู้ครับ เค เอ็ม ต่างๆ เช่น การทำขนมนะครับ การทำอาหารนะครับ ในเมนูที่ ทำง่ายๆ แล้วก็รับประทานได้ด้วยด้วยด้วยวัยของผู้เกษียณด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมในส่วนของการปันน้ำใจเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็ก และก็เยาวชนพิการซ้ำซ้อนต่างๆ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สมาชิกชมรมนะครับ ได้เลือกแล้วก็ลงเป็นมติกันเข้ามานะครับ ซึ่งมหาลัยก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการนะครับ ของสมาชิกชมรมครับ
อืมเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ผู้ที่เป็นสมาชิกนะคะสามารถเลือกได้เองเลยนะคะแล้วก็กิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้อ่ากลุ่มของที่ผู้เกษียณอายุราชการนะคะได้มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมนะคะก็เรียกได้ว่าใช้เวลาว่างๆหลังจากที่แบบลูกหลานอาจจะไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุขจริงๆเลยค่ะและทีนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าเป็น อ่าสมาชิกชมรมมทรพระนครอาวุโสจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
ครับ คุณสมบัติข้อแรกเลยนะครับ อ่า การเป็นสมาชิกก็คือ อ่า เป็นบุคลากรประจำการหรือนอกประจำการของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ่า เป็นผู้ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ สำหรับการสมัครเลยนะครับ การสมัครเนี่ยก็คือ เอ่อ ทุกท่านนะครับที่มีคุณสมบัติตามข้อที่กล่าวไปในข้อหนึ่งนะครับ ก็สามารถกรอกใบสมัคร แล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมสมาชิก อ่า หนึ่งร้อย บาทครับ แล้วก็มีการแอดเข้ากลุ่มไลน์สมาชิกชมรมนะครับ
อืม
การชำระค่าธรรมเนียมก็จ่ายได้ที่กองคลังนะครับ ชั้นสองของสำนักงานอธิการบดีครับผม
ก็คือไม่ต้องรอจนเกษียณใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ
ผู้ที่ อ่า ทำงานอยู่แล้วอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลย แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัครนี่เป็นครั้งเดียว หนึ่งร้อย บาท หรือว่าเป็นรายเดือนนะคะ
ครั้งเดียวเลยครับหนึ่งร้อย
อ๋อ
บาทครับผม ครับ
ก็ขอเชิญชวนแล้วกันนะคะ คุณผู้ฟังบุคลากรท่านไหนนะคะ ที่เป็น อ่า ทำงานอยู่ในมทรพระนครเรานะคะ อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็สามารถมาสมัครเป็นสมาชิกของชมรมมทรพระนครอาวุโสก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ให้ได้มาร่วมกันนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านผอ.นะคะ เชิญชวนบุคลากรศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะ มาร่วมเขียนแสดงมุทิตาจิตนะคะ ให้แก่ผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ผ่านทางเว็บไซต์งานผู้เกษียณอายุราชการสักนิดหนึ่งละกันนะคะ
ครับผม ก็ด้วย ด้วยกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ที่มีการ อ่า แสดงมุทิตาจิตผ่านทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญบุคลากรศิษย์เก่านะครับ รวมทั้งศิษย์ปัจจุบันด้วยนะครับ ก็ร่วมกันเขียนแสดงมุทิตาจิตนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยก็จะเปิดให้ระบบให้ดำเนินการในระหว่างวันที่ ห้า กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ อ่า ในส่วนของการเว็บไซต์นะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ slash retire นะครับ R E T I R E นะครับ slash สองห้าหกห้า ครับผม
อืม ก็สำหรับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ค่ะ สำหรับ ใครที่รู้ว่า เอ้ย อาจารย์ของเรานะคะ จะเกษียณอายุราชการในปีนี้แล้วนะคะ อยากจะไปร่วมแสดงมุทิตาจิตก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี สแลช รีไทร์ แล้วก็ slash สองห้าหกห้า กันได้เลยนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปร่วมเขียนกันได้ในระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณชวลิตสุขรักค่ะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคลของมทรพระนครนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการจัดงานแสดงมุทิตาจิตนะคะ ให้กับผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้ ก็คือปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน ร้อยรักดวงใจสายใยผูกพัน วันเกษียณอันภาคภูมิค่ะ สำหรับในปีนี้ทางมทรพระนครของเรานะคะ ก็มีผู้เกษียณอายุราชการจำนวน ยี่สิบห้า ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละท่านนะคะ ก็ทำงานกับเรามาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ซึ่งทางมทรพระนครของเรานะคะ ก็มีสิทธิสวัสดิการที่จะมอบให้กับผู้เกษียณอายุราชการด้วยก็คือชมรมมทรพระนครอาวุโสนะคะ ซึ่งก็ตั้งขึ้นมาเพื่อ ผู้เกษียณอายุราชการโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้วจากที่เราทำงานมากว่า หกสิบ ปีแล้ว หลังจากที่เกษียณไปใหม่ๆนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเหงาขึ้นมานะคะ เพราะว่าในการทำงานของเราก็มีเพื่อนร่วมงานมีกิจกรรมให้ทำในทุกๆวันใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราเกษียณอายุราชการไปแล้วก็อาจจะอยู่บ้านเหงาๆนะคะ ไม่มีลูกหลานหรือว่าลูกหลานไปเรียนไปทำงานกันหมดนะคะ ก็เลยมีการจัดตั้งชมรมมทรพระนครอาวุโสขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้เหล่าบรรดาผู้เกษียณอายุราชการนะคะ ได้มีกิจกรรมในการทำหลังจากที่เลิกทำงานไปแล้วนะคะ สำหรับกิจกรรมเองก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการหยั่งเสียงจากผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ ก็คือสมาชิกชมรมนั่นเอง เมื่อมีการตกลงกันแล้วนะคะ ว่าจะทำกิจกรรมอะไรทางมทรพระนครของเราก็จะมีการจัดกิจกรรมเหล่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้อาวุโสนะคะ ได้มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆที่สนใจนั่นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ฟังนะคะ ที่เป็นบุคลากรของมทรพระนครเราค่ะ หากว่าสนใจอยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรมมทรพระนครอาวุโสนะคะ ก็สำหรับใครที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ สมัครเป็นสมาชิกชมรมมทรพระนครอาวุโส จ่ายค่าธรรมเนียมในการสมัครเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับทางชมรมกันได้เลย เรียกได้ว่ากิจกรรมนะคะ ก็มีอยู่มากมายเลยสำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการ จะได้มาร่วมกลุ่มรวมกลุ่มกันนะคะ ในการพูดคุยทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ สำหรับน้องๆศิษย์เก่านะคะ หรือว่าจะเป็นศิษย์ปัจจุบันนะคะ หรือว่าจะเป็นบุคลากรทุกท่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ที่ มีผู้เกษียณอายุในปีนี้นะคะ อาจจะเป็นอาจารย์นะคะ หรือว่าบุคคลที่เคารพนับถือนะคะ ก็สามารถมาร่วมเขียนแสดงมุทิตาจิตผ่านทางเว็บไซต์ งานผู้เกษียณอายุราชการกันได้ค่ะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เสแลช รีไทร์ แล้วก็ สแลช สองห้าหกห้า นะคะ สามารถเข้าไปร่วมเขียนแสดงมุทิตาจิตกันได้เลย โดยระบบนะคะก็จะสามารถเปิดให้ร่วมแสดงมุทิตาจิตกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปร่วมแสดงมุทิตาจิตกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ดังกล่าวนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะก็หมดเวลาสำหรับฝนนันทนาสีมาและรายการ RMUTP Update แล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ